Everybody hands up, just do it, clap your hands, dancing the feeling.
ถึงแม้ว่าวันที่ผมจะมาเยือนสนามซ้อมแห่งนี้นะครับจะมีฝนตกลงมานะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับนักเตะของอูราวะ เร้ดส์ ไดมอนด์นะครับซึ่งก็ได้ลงฝึกซ้อมท่ามกลางสายฝนโดยสนามซ้อมของสโมสรแห่งนี้นะครับอยู่ห่างออกมาจากเขตเมือง ก็ทำให้สนามซ้อมแห่งนี้ค่อนข้างที่จะเงียบเชียบนะครับนักเตะและก็เหล่าสตาฟโค้ชจึงมีสมาธิกับการฝึกซ้อมนั่นไงล่ะครับ
君となら世界中 beautiful 叶えよう
Here we go to Japan นะครับวันนี้เข้มข้นมากกว่าเดิมนะครับกับ1สโมสรที่ต้องบอกว่าเป็นทีมชั้นนำของประเทศญี่ปุ่น และศึกเจลีกนะครับเคยได้แชมป์ AFC Champions League มาแล้วนะครับชื่อเสียงโด่งดังของพวกเขานอกเหนือจากทีมฟุตบอลก็ยังมีกองเชียร์ที่หนาแน่น แล้วก็ให้การเชียร์อย่างสนุกตลอด 90 นาทีนะครับด้านหลังของผมก็คืออูราวะ เร้ดส์ ไดมอนด์นะครับถ้าอยากจะรู้จักมากกว่านี้ไปติดตามเลยกับผมครับ
君でいいさあ全てを忘れて Just let it go。
สโมสรอูราวะเรดครับก่อตั้งขึ้นมาในปี 1950 ในชื่อของ Mitsubishi Motor SC ที่เมืองโกเบ ก่อนจะย้ายมาในโตเกียวในปี 1958 และก็เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลลีกในปีแรกของฟุตบอลลีกญี่ปุ่นในปี 1965 ทีมมิตซูบิชิครับได้แชมป์ลีกครั้งแรกในปี 1969 ก่อนที่จะมาถึงยุคตกต่ำในช่วงยุคปี 80 แล้วก็ได้แชมป์ในลีกระดับรองในปี 1990 จนขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดตลอดมาจนถึงปัจจุบัน ถึงแม้ว่าในปี 1993 และ 94 ครับจะจบอันดับสุดท้าย แต่ว่าในปีดังกล่าวครับไม่มีการตกชั้นสำหรับลีกสูงสุด โดยทีมมิตซูบิชินะครับเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลลีกญี่ปุ่น ที่สามารถคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ ซึ่งประกอบไปด้วยแชมป์ลีก เจลีกคัพและก็เอ็มเพอเรอร์สคัพในปี 1978 ถัดมาในปี 2006 ครับภายใต้ชื่อของอูราวะ เร้ดส์ ไดมอนด์และการแข่งขันฟุตบอลลีกในแบบอาชีพ สโมสรแห่งนี้ได้คว้าแชมป์ลีกเป็นครั้งแรก หลังจากที่ในปี 2004 ได้อันดับที่ 3 และในปี 2005 ครับได้รองแชมป์แพ้แชมป์อย่างกัมบะโอซาก้าไปเพียงแค่คะแนนเดียว ซึ่งจากการได้แชมป์ลีกในปี 2006 ครับทำให้อูราวะเรดได้ไปเล่นใน AFC Champions League ในปี 2007 และพวกเขาก็สามารถคว้าแชมป์ได้ด้วยการเอาชนะเซปาฮาน ตัวแทนจากอิหร่านไปในการแข่งขันแบบเหย้าเยือนรอบชิงชนะเลิศสกอร์รวม 3-1 ซึ่งถือเป็นแชมป์ฟุตบอลระดับนานาชาติรายการแรกของสโมสร ส่วนสนามแข่งขันของอูราวะเรดครับหลังจากที่มีการสถาปนาเจลีกในปี 1992 อูราวะเรดได้ใช้สนามแข่งขันอูราวะโคมาบะสเตเดียมเป็นรังเหย้า แต่ด้วยความที่เริ่มต้นสนามแห่งนี้ครับความจุค่อนข้างน้อยทำให้มีการต่อเติมขยายสนามอยู่เรื่อยมา จนปัจจุบันมีความจุ 21,500 คน ซึ่งระหว่างการต่อเติมในแต่ละครั้งครับอูราวะเรดก็จะไปใช้สนามโอมิยะพาร์คซ็อกเกอร์สเตเดียมเป็นรังเหย้าชั่วคราว ถัดมาในปี 2001 ครับจังหวัดไซตามะได้มีการสร้างสนามไซตามะสเตเดียมเพื่อใช้รองรับการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2002 ที่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพทำให้ทางสโมสรอูราวะเรดครับทำเรื่องขอใช้สนามแห่งนี้เป็นสนามเหย้าในปี 2003 และใช้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะครับเมื่อย้อนไป 20 ปีที่แล้วพวกเขาไม่มีลีกอาชีพในประเทศญี่ปุ่นฟุตบอลยังคงแข่งขันในรูปแบบลีกสมัครเล่นทีมฟุตบอลผูกมัดอยู่กับรูปแบบของบริษัทและก็ลงเล่นครับโดยมีผู้ชมเป็นเพียงแค่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทเท่านั้นและสื่อต่างๆก็ไม่ได้ให้ความสนใจมากนักเมื่อเทียบกับกีฬาเบสบอลที่คนญี่ปุ่นให้ความนิยมมากที่สุดแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในบรรดาบริษัทห้างร้านชั้นนำระดับประเทศญี่ปุ่นที่ได้เข้ามาให้การสนับสนุนทีมฟุตบอลนั้นถือเป็นรากฐานอันสำคัญที่ทำให้สโมสรฟุตบอลใหญ่ๆระดับประเทศในปัจจุบันนั้นสามารถดำรงอยู่มาได้โดยฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมากมายครับ แล้วก็ร่วมสร้างฟุตบอลลีกของญี่ปุ่นในปัจจุบันให้เป็นลีกที่มีความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมมากที่สุดในทวีป โดยบางบริษัทก็ไม่ได้บริหารงานแล้วนะครับแต่บางบริษัทก็ยังคงดำเนินสร้างทีมฟุตบอลมาจนถึงปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นมิตซูบิชิกับอูราวะเรด ยันมากับเซเลโซโอซาก้าฟูจิสึกับคาวาซากิฟรอนตาเล่โตโยต้ากับนาโกย่าแกรมปัส ยามาฮ่ากับจูบิโลอิวาตะ ฮิตาชิกับคาชิวะเรโซ มาสด้ากับซานเฟรเช่ฮิโรชิมา โตชิบ้ากับคอนซาโดเรซัปโปโรและพานาโซนิกกับกัมบะโอซาก้าเป็นต้น แต่ว่าสุดท้ายครับฟุตบอลที่ญี่ปุ่นก็เข้าสู่ยุครุ่งเรืองเมื่อเหล่านักเตะบรรดาชื่อก้องระดับโลกครับไม่ว่าจะเป็นแกรี่ลินิเกอร์ดาแกรนสตอยโกวิชนะครับดุงก้าหรือว่าซิโก้ที่ได้ย้ายมาค้าแข้งที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยการลงทุนมหาศาล แต่เมื่อเรามาคิดดูอีกทีนะครับการเซ็นสัญญากับนักเตะเหล่านี้ก็ถือเป็นการสร้างกระแสฟุตบอลที่สำคัญให้กับคนญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดี
I know what it takes. I done some mistakes that I cannot do. I wanna be there and do it again. I wanna be there now and forever.
นอกจากสนามแห่งนี้นะครับจะรวบรวมความสำเร็จในอดีตของสโมสรอูราวะ เรดไดมอนด์ไว้อย่างมากมายนะครับเพื่อที่จะไว้ให้กับนักฟุตบอลรุ่นใหม่รวมไปถึงแฟนบอลที่มาชมสนามซ้อมแห่งนี้ก็ได้เห็นถึงความสำเร็จในอดีตนะครับแต่กับสโมสรอูราวะ เรดไดมอนด์ยังไม่หมดเท่านี้นะครับในช่วงหน้าเรามีนัดกับยูกิอาเบะยอดนักเตะประจำทีมที่เคยไปค้าแข้งในประเทศอังกฤษกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้มาแล้วนะครับ
Everybody hands up, just do it, clap your hands, dancing the feeling.